ในแดนสาปทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสิ้นพลัง
มันเป็นคำสาป
แม้แต่เจ้าที่ก็ยังอยู่ไม่ได้ กรกฎาคมนี้สองพ่อลูกชาวพุทธเตรียมเผชิญอาถรรพ์ต่างศรัทธาจะเอาชีวิตให้รอดหรือต้องตกอยู่ในนรกไปทั้งชีวิต The Cursed Land แดนสาป
เริ่มต้นเลยคือได้ยินข่าวที่ก้องกับต้อยเขาจะทำหนังเรื่องนี้ก็เขาก็ส่งเรื่องย่อมาให้มาคุยด้วยว่าสนใจอยากให้พี่มาช่วย produce หนังเรื่องนี้หน่อย ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังอีกรสชาติหนึ่งเป็นหนังที่มันน่าสะพรึงกลัว
มันจะมีเรื่องเล่าอยู่ไอ้เรื่องเล่าที่ว่าก็คือ เรื่องของแบบ ครอบครัวของคนพุทธที่ย้ายบ้านไปอยู่ในบ้านในแถวๆชุมชนมุสลิมอะไรอย่างเงี้ย
พออยู่ไหวไหม
อยากจะเห็นหนังผีไทยที่เดินเข้าไปในบ้านแล้วบ้านนี้มันมีปฏิทินมุสลิมหรือมี สัญลักษณ์อะไรซึ่งมันแสดงว่าบ้านนี้เป็นคนมุสลิมนะแล้วก็พอคนที่มาอยู่ในบ้านนี้ไม่ใช่มุสลิมเนี่ย เป็น คนที่เพิ่งย้ายมาใหม่ อยู่ในที่ที่แบบแปลกที่อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ความรู้สึกเหล่านี้ต่างหาก ที่มันจะทำให้มันเกิดความ รู้สึกของอันตราย
บังไม่ชอบให้คนพุทธมาอยู่แถวนี้เหรอ?
เรื่องพวกนี้มันถูกเล่ากันมาเยอะแล้วพวกเราก็พูดกันเยอะแต่มันไม่เคยถูก นำมาทำเป็นหนังเราก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเราลองมาเอาไอ้เรื่องนี้มาเป็นสารตั้งต้นในการคิดโปรเจกต์ไหม ซึ่งในที่สุดเราก็พัฒนาเรื่องกันมาจนกลายเป็นแดนสาป
มันน่าสนใจ น่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นหนังสยองขวัญที่มันแตกต่างจากหนังที่เราเคยเห็นทั่วไป แล้วก็เป็นหนังอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเห็น
ผีมันเลือกศาสนาได้ด้วย
เหยียบพื้นที่ต่างศรัทธาเผชิญหน้าอาถรรพ์ที่ไม่เคยเห็นตามติดอนันดาและเจนิสเจอดีกลางดงแขก The Cursed Land แดนสาปแดนสยามเตรียมโดนสาป 11 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์